กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมมอสจากช่อง HOTMOS กันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ก็จะขอมาถือว่าเป็นการแบบย้อนหน่อยแล้วกัน ก็ไม่ได้ดูมาตั้งแต่เดือนนู้นแล้วเนาะเดือนไหนวะลืมแล้วก็ตามชื่อคลิปเลยครับผมเราจะมารีวิว Ultra Galaxy Fight ทางแยกแห่งชะตา หรือชื่อภาษาอังกฤษ Ultra Galaxy Fight The Destined Crossroad นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นการย้อนไปหน่อยแล้วกัน ก็ถือว่าผมได้ดูแล้วอะเนาะไม่ใช่ว่าไม่ได้ดูก็ได้ดูแล้วอะ ก็ตอนนั้นก็ทำมาหลายอย่างทุกหนทางแล้วกันเนาะว่าถ้าผมจะไลฟ์สดดีไหมแต่เนื่องจากมีคำสั่งของเพื่อนแล้วกันบอกว่า มึงหยุดไลฟ์แล้วไปอัดคลิปเถอะกู <laughs> ว่าโอเคโอเค แต่ว่าผมแค่ต้องหาทางก่อน เดี๋ยวผมจะบอกว่าสาเหตุว่าทำไมผมถึง ทำช้านะครับ มันมีสาเหตุอยู่ เนื่องจากว่าในวันนั้นอ่ะจริงๆอ่ะผมกล่าวว่าจะเป็น vlog ไปถ่ายต่อไปดูโรงภาพยนตร์ด้วย แต่เนื่องจากว่า ผมไปสาย <laughs> คือเดินทางมันจะไม่ทันผมเลยแบบมุ่งแต่เดินทางอย่างเดียวก็เลย ไม่มีโอกาสได้อัดอยู่ข้างนอก ก็เลยคิดว่ากลับมาก็จะมารีวิวถ่ายคลิปต่อ แต่เนื่องจากว่าก็กลับบ้านมามีปัญหาทางด้านงานบ้านครับ ก็เลย ไม่ได้ทำก็เลยยุ่งไปหมดเลย ก็เลยไม่ได้ทำส่วนตรงนี้ไป แล้วก็วันต่อมาผมต้องไปงาน stage grad Bamboo BNK48 ครับผม ตอนนี้ก็น้องจบการศึกษาไปแล้ว คือไม่ได้ไปดู theater นะ ไปดูน้องปลดรูป ก็ไปถ่ายวิดีโอ ถ่ายคลิป ถ่ายรูปอะไรมานู่นนี่นั่น จะเจอน้องเป็นครั้งสุดท้ายแล้วไง แต่เหมือนน้องเขาจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้ว ใช่ไหมฮะ แล้วก็วันต่อมาก็โอ้โห ไปดูวิว grad คือไปหาน้องปลดรูปออกจาก theater เหมือนกัน คนนี้ก็คืออยากไปหาเหมือนกัน ก็เลยก็ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปมาเหมือนกันเลยครับ ก็ทำให้เมมโทรศัพท์ก็เยอะพอสมควรก็ใช้เวลาเคลียร์สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นมาก็ผมก็มีเปิดเทอมบ้างไปเรียน onsite บ้าง ยิ่งไม่มีเวลามาอัดต่อ <laughs> คือแบบยุ่งมากเลยครับผม ก็มุ่งแต่เรียนเลยครับก็ไม่มีเวลา อ๋อจริงๆไม่ใช่ว่าทุกวันนี้ไม่มีเวลาแล้วก็มีแต่ว่า เราเอาเวลา หาตัวเองคือกับให้กับตัวเองมากกว่า เลยไม่ได้มาอัดคลิปวิดีโอตรงนี้ด้วย ก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ตอนนี้ก็โอเคมีเวลาก็เอามาทำแล้ว แต่ก็ไม่ใช่เป็นคลิป กลายเป็นคลิปเสียงพอดแคสต์แทนแล้วกันนะครับ โอเค ความรู้สึกผมนะครับ มันมาก มันแล้วก็โอ้โหแบบสู้แบบมันสะใจมากๆ fan service ดี ก็ดีแหละเนาะ ความเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆนานาคือผมชอบ การแบบคือเรื่องนี้มันสำหรับคนที่เป็นคนชอบอุลตร้าแมนจริงๆ มันไม่ใช่แบบสำหรับคนบางคน สำหรับคนดูทั่วไปก็ดูได้แต่ว่าก็คงจะไม่เข้าใจหลายอย่างเหมือนกัน เพราะบางอย่างมัน fan service มาก แล้วก็ในเรื่องต่างๆนานามันทำให้แบบ ฉากต่อสู้ที่ดูดุดันมันขึ้น มันจริงๆอะผมว่า สำหรับผมนะมันกว่าภาค2แล้วกันแต่ก็เทียบเท่ากับภาคแรก Ultra Galaxy Fight นะ มัน ฉากต่อสู้มันกว่าภาค2เป็นเรื่องนี้มันเป็นสเกลเนื้อเรื่องที่เพิ่มยกระดับจากภาค2เพิ่มไปอีกก็เลยกลายเป็นภาค3เรื่องนี้นะครับ พูดถึงจุดที่ไม่ชอบนะครับก็มันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะอันนี้ขอพูดนะว่าทั้งจุดที่ชอบและไม่ชอบก็คือความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ อย่ามีประเด็นแล้วกันผมอาจจะคิดต่างจากคนอื่นก็มีอะไรก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ผมเริ่มที่จุดที่ไม่ชอบก่อนเลยก็คือ เรื่องนี้ มันเกี่ยวกับอุลตร้าแมนโดยตรงมันไม่มีมนุษย์มาเกี่ยวอุลตร้าแมนอยู่ที่อวกาศ พูดเลยว่า เรื่องนี้มันค่อนข้างเล่าเร็ว และเร็วแบบ ไปถึงฉากนั้นแล้วเหรอคือเราก็แอบยังงงๆอยู่เหมือนกันว่าโอ้ไปถึงตรงนั้นแล้วเหรอมันเร็วมาก แต่เราเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรให้เล่ามันไงวะ มันต้องรีบแบบตัด โดยด่วนอะเราเข้าใจ แต่ถ้าใครไม่ชอบมันต้องยอมทำใจครับว่ามันจะเจอ แบบนี้คือเขาจะเล่าเร็วเรื่องนี้มันไม่เราแทบไม่รู้ ช่วงเวลาเลย แบบ เวลาแบบกี่นาทีผ่านไปกี่นาทีผ่านไปกี่วันผ่านไปกี่สัปดาห์เราไม่รู้เลย แต่ผมว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวหรอกมันน่าจะหลายวันอะ เรื่องอีกอย่างคือการตัดบทตัวละคร ซึ่ง อันนี้มันมีอยู่แล้วไหมผมไม่ค่อยแน่ใจผมรู้สึกว่าผมแค่ผมเพิ่งจะรู้สึกกับเรื่องนี้ ตัดตัวละครหมายถึงอยู่ๆคนที่มาช่วงแรกๆอ่ะพวกนี้หายไปเลยที่เหลือยังพอเห็นอยู่แล้วก็เห็นอยู่นิดนึงด้วยแล้วก็หายไปเลยอยู่ๆก็ตัดบทไปเลยอ่ะอย่าง พวก New Generation อ่ะอย่างกิงกะ X Off Rosso แล้วก็ Blue แล้วก็ตัดจบให้หายไปเลยคือแบบ มึงไปแล้วเหรอ มึงหายไปแล้วเหรอคือไม่มีบทแล้วเหรออะไรเงี้ยคือแบบจะตัดอย่างนี้เลยเหรอไม่เล่าเลยเหรอว่า เขาไปไหนแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องอันนี้ก็อาจจะต้องทำใจเฉพาะส่วน New Generation ใน Hero นะจริงตัดอ่ะมันมีอยู่เยอะแต่บางตัวผมรู้สึกว่าผมหาเหตุผลได้ว่า ยังไงอ่ะบางทีแบบมันไม่ได้สำคัญนะก็แบบตัดไปตัดแล้วก็โอเคแบบก็โอเคไม่รู้สึกว่าแบบ ถูกทำให้หายไปอะไรอย่างเงี้ย มาถึงจุดที่ชอบกันบ้างนะครับก็ ทั้งแบบการให้ airtime บทตัวละครถึงแม้บางคนจะมาน้อยแต่ก็มีบท แล้วก็ดูแบบว่ามันทำให้ชวนคิดถึงอย่างพวกแบบ3อุลตร้าแมนอุลตร้าฟอร์สอะไรเงี้ย แต่ผมพูดตามตรงว่าผมไม่เคยดูนะผมไม่เคยดูเลยจริงๆหรือจะไนท์ซีเอิร์ธแต่ซีเอิร์ธผมเคยดูและไนท์ ก็ผ่านหูผ่านตาบ้างไม่ได้เคยดูแบบจริงจัง แล้วก็อุลตร้าแมนบอยด้วย โอ้จะดูน้อยนะแต่ก็มี airtime ของตัวเองทุกคนล้วนที่โผล่มาล้วนมี airtime ที่ดีเหมาะสม เข้ากับเวลา ไม่พอดิบพอดีอ่ะอาจจะบางคนอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ก็แบบโอเคเราได้เห็นอุลตร้าแมนคนที่แบบ ว่าที่เราชอบอะไรก็ดีแล้วอะไรเงี้ย อีกอย่างที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็เป็นจุดที่ชอบแต่ว่าไม่ได้ถือว่าถึงขั้นมากแต่ว่ามันคือการเปิดตัวของอุลตร้าแมนเรกูลัสที่โอเค story ที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงถูกจับ ทำไมถึงอะไรเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะชอบการเปิดตัวที่ เรกูลัสไม่ดูระทมมากเกินไป <laughs> การเปิดตัวอุลตร้าแมนอย่าทำให้มันระทมเลยไม่งั้นมันจะเสียแบบเสียความน่าเชื่อถือ <laughs> อะไรอย่างนี้ไปแล้วก็เท่มากผมชอบนะ เดี๋ยวจะมี spin-off ใช่ไหม spin-off ของอุลตร้าแมนเรกูลัสก่อนที่จะมาถึงจุดนี้จุดก่อนที่ถูกพวกแอบโซลูเทียนจับมา ก็ต้องรู้ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับดาว ลืมแล้วอะเรกูลัสมันอยู่ดาวอะไรวะนั่นแหละความเซอร์ไพรส์อย่างอาโนอากับเมบิอุสอินฟินิตี้ ก็มา ก็จุดชอบเหมือนกันแต่ มันน้อยไปหน่อยอ่ะมันน้อยจนน่าเสียดายอ่ะ <laughs> แต่อะไรพวกนี้มันรู้สึกว่าสำหรับผมนะการดูอุลตร้าแมนแล้วเห็นอะไรพวกเนี้ยอะไรที่มันแบบตัวระดับเทพๆอ่ะคือมันคือของ rare สำหรับอุลตร้าแมนจริงคือมันเห็นยากมาก มันเห็นยากมากโนอาโผล่มาแป๊บเดียวแล้วก็ไปแล้วโอ้ ซีนที่ชอบก็คือซีนที่ รวมตัวอุลตร้าแมนคนที่2หรืออุลตร้าแมนพระรองไปช่วยยูเรียนกันคือแบบโอ้โหแบบมันเหมือนฝันเป็นจริงอ่ะ <laughs> เคยฝันสมัยแต่ก่อนผมเคยฝันว่าแบบ ในเมื่อแบบมันมีอุลตร้าแมนพระรองใช่ไหมฮะมันมีแบบคือมันมีน้อยอ่ะมันไม่ได้มีเยอะอ่ะคือแบบในเมื่อมันมีน้อยอ่ะ ลองคิดว่ามันจัดกลุ่มรวมทีมไปทำอะไรสักอย่างไหม <laughs> เคยคิดอย่างนี้แบบมันมีน้อยด้วยความว่ามันมีน้อยคนอ่ะ น่าจะมีรวมตัวกันบ้างแล้วก็เกิดขึ้นจริงในเรื่องนี้แต่ มันยังขาดแค่อากูน่ะน่าเสียดายมากเลยที่แอบตอนดูก็แอบหวังถ้าอากูนมาไหม <laughs> แต่ก็ไม่มาโอเคไม่เป็นไร ก็คือเป็นซีนแบบว่าแบ่งหน้าที่การไปช่วยยูเรียนว่า คนนี้ต้องทำอะไรคนนี้ต้องทำอะไร แอนโดรเมลอสพูดว่านี่คือกลุ่มทีมช่วยเหลือ ในทีมนี้ก็มีเซนอน721แอนโดรเมลอส วิกตอรี่ แอสตรา จัสติส อิคาริเนี่ยคือรวมพระรองด้วยแต่ทุกคนรู้ว่ามีหน้าที่ว่าใครทำอะไรรับผิดชอบตรงไหนแต่สำหรับผมบางคน เหมือนไปก็เหมือนไม่มีหน้าที่อะไปช่วยสู้อย่างเดียวแค่ไปช่วยสู้อย่างเดียวหน้าที่เนี้ยอย่าง721 Justice แล้วก็ Victory อะนั่นแหละ3คนนี้เหมือนแค่ไปสู้อย่างเดียวที่เหลือมีหน้าที่หมดเซนอนก็เปิดประตูให้กว้างขึ้นใช้ Galaxy Sword ฮิคาริก็คอยติดต่อกับโซล่าขากลับเพื่อนัดไปดาวเคราะห์ริสตาร์ แอนโดรเมลอสก็คือไงเป็นคนจัดตั้งทีมอ่ะก็คงจะเรียกว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มด้วยก็ได้แหละ ก็ต้องไปด้วยอ่ะไม่ใช่จัดตั้งทีมแล้วกูก็ไม่ไปอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ แอสตราก็อันเนี้ยคนนี้ก็สำคัญเลย การไปหายูเลียนก็ต้องแบบเหมือนเขาต้องใช้จิตสัมผัสนิดนึงในการแบบ หาว่ายูเลียนเขาอยู่ตรงไหนอยู่จุดตรงไหนอะไรเงี้ยเขาแบบเหมือนมีพลัง ที่คล้ายคลึงแบบเรกูลัสแต่มีวิชาหมัดเพลงอวกาศแห่งตำนานของเรกูลัสด้วยอะไรเงี้ยมีวิชาที่คล้ายกันอะไรเงี้ย สรุปนะครับเรื่องนี้ สนุก เฉพาะแฟนอุลตร้าแมนโดยตรง CG ดี ก็ดีในระดับหนึ่งก็ยังพอทน ไม่ดู ไม่แบบ ตอนดูในโรงผมก็ไม่ได้มานั่งจับผิดซะหน่อยอ่ะผมก็ดูมันอย่างเดียวอ่ะคือผมสนเรื่องที่อยู่ตรงหน้าก่อนไงโดยเฉพาะพวกแสงสีอย่างเงี้ยผมชอบนะมันเนียนมันดูเนียนมากเลยอ่ะจะสภาวะไหนก็ได้หมดเลยแบบว่า อาจจะดูลอยบ้างอาจจะมีแบบฉากลอยหรือดูลอยบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็โอเคนะอยู่ในระดับพอโอเคใช้ได้อยู่ไม่ได้แบบถึงระดับดีมากอะไรเงี้ย CG โอเค บทดีบทก็ ลงตัวกระจายบทให้ทุกคนมีซีนของตัวเองดี ถึงแม้บทมันจะเป็นสานต่อจากภาคที่2ก็เถอะมันไม่ได้เล่าอะไรใหม่เยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนตีความคำว่า The Kingdom เพิ่มขึ้นน่ะถ้าผมให้คะแนนนะเรื่องนี้ผมให้แค่8พอ ที่เหลือ2หายไป2คะแนนก็ข้อเสียที่พูดไปนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละคือคะแนนส่วนที่ผมจะลดไปนั่นแหละเนาะ อีกเรื่องนึงผมอันนี้ ผมแค่สังเกต ก็รวมกับผมดูย้อนหลังไปแล้วแหละ ดูซ้ำมาแล้วผมสังเกตนะ cutscene อุลตร้าแมนแนะนำตัว ถ้าในสารระบบอุลตร้าแมนอะถ้ายังไม่นับทริกเกอร์และเดกเกอร์ที่เป็น2ตัวใหม่ล่าสุดอะ จริงๆมันใหม่ล่าสุดก็คือเดกเกอร์แหละแต่ทริกเกอร์คือ มันเพิ่งจะมาตอนปีนั้นไงเพิ่งจบไปด้วยซ้ำในสารระบบอุลตร้าแมนฉาก cutscene แนะนำตัวในตอนเนี้ยถ้าอิงจาก Official อุลตร้าแมนอะ ที่แบบ มันคืออุลตร้าแมนจริงๆไม่ใช่แบบเป็นร่างแยกอีกร่างหนึ่งไปก่อนอะ ตอนนี้เหลือแค่2คน อากูลกับซาก้า แต่2คนเนี้ยที่ยังไม่มี cutscene แนะนำตัว ถึงแม้ว่าทีก้าไดนาไกอามันจะเป็นตัวปลอมก็เหอะ <laughs> แต่ก็มี cutscene อ่ะโอ้โหมันยังนับอีกเลยมันแค่ตัวปลอมนะเนี่ยไม่ใช่ตัวจริง <laughs> แต่ซาก้าจะถูกพูดถึงบ่อยมาก ตั้งแต่ภาค2แล้วล่ะภาค3ก็พูด แค่แบบคอสมอสเป็นตัวแปรสำคัญในการกำเนิดซาก้าและรีเจนอะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับพวกตรงนี้เลย ภาค2ก็ช่วงแบท จะล้างแค้นให้ซาก้าจะพูดแค่นั้นอ่ะ โอเคก็หมดเรื่องที่จะพูดกันแล้วนะครับก็เดี๋ยว คลิปหน้าคลิปต่อไปก็ อย่างที่คิดกันก็อาจจะต้องมาพูดถึงรีวิวชินอุลตร้าแมนกันนะครับงั้นก็ขอพูดไว้เลยว่าคลิปนั้นก็คงจะมี spoil นะครับก็เพราะมันผ่านเวลานานนานแล้วแหละ ตอนนี้ไม่รู้ว่า วันที่คลิปนี้ลงไปอ่ะหมดโรงหรือยัง รอบชินอุลตร้าแมนภาษาไทยอะนะหมดโรงหรือยัง แต่ก็คงจะพูด spoil ไปเลยนะครับ โอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like Share Subscribe ช่อง HOTMOS นะครับกราบขอโทษด้วยครับที่หายไปนานไปหน่อยนะครับผม ยุ่งมากครับช่วงนี้ยุ่งจริงๆก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ